เอาล่ะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับนะซึ่งเรามาเล่น map เดิมเลยนะครับ แต่ว่าแค่เปลี่ยนจากภาค2เป็นภาค1แค่นั้นเอง ซึ่งมันชื่อว่า เอาจริงๆกูอยากยอมรับว่าไอ้เหี้ยกูอ่านชื่อ map ไม่ออกคือกูอ่านชื่อ map ไม่ออกเว้ยซึ่งก็กูคิดว่ากูควรน่าจะไป เรียนภาษาอังกฤษใหม่ ไอ้ที่กูอ่านไม่ออกจริงๆนะเว้ยซึ่งผมก็เลยทำการมาเลื่อนดูนะว่ามันมีอะไรบ้างอะนะ ซึ่งผมเนี่ยก็เลยทำการดูนะครับว่าอันนี้คืออะไรแบบว่ามันบอกว่ามันได้ในเวอร์ชัน 1.7.4 เท่านั้นนะอะไรอย่างนี้พอเราเข้ามาเนี่ย เฮ้ยภาพที่คุ้นเคยนะซึ่งผมก็เลยทำการกดตรงนี้นะครับ ซึ่ง มันเนี่ยก็บอกนะครับว่าให้เอาขนแกะสีขาวเนี่ยไปใส่ในนั้นก็คือเหมือนเป็นการสอนว่าเอ้ยถ้ามึงได้สีที่อะไรเนี่ยมึงก็ต้องเอาไปใส่ในกล่องนั้นนะอะไรอย่างนี้มันก็จะแบบขึ้นมาว่าเออสัตว์มึงเล่นแบบนี้แล้วไอ้เวร <laughs> นะครับ ซึ่งผมก็รอให้มันลงมานะครับก็ ซึ่งมันก็ขึ้นมาแล้วนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่เท่กันเลยนะซึ่งผมเนี่ยก็จะไปเล่นนะครับว่าผมคิดดีกว่าว่าผมเนี่ยน่าจะไปเล่นแบบ Dropper นะครับโอเคซึ่งเราไม่รอช้าผมเนี่ยก็ทำการเข้าแบบ Dropper ไปเลยดีกว่าฮะ รอแป๊บหนึ่งนะก่อนมันรอมันโหลดแป๊บ เอาล่ะครับก็ด่านต่อไปเนี่ยก็เป็นด่านของ Villager นะครับนะ โอเคซึ่งทุกคนอาจจะได้ยินเสียงก็คือกูเพิ่งแดกของเผ็ดมาเพราะฉะนั้นเนี่ยกูก็อาจจะพากแบบแปลกๆเรื่องเพราะจริงๆแต่ตอนพากกูก็โคตรเผ็ดเลยกูจะบอกให้ <laughs> โคตรเผ็ดอ่ะผมกินมาม่ามาแล้วโคตรเผ็ดเลยผมใส่พริกโคตรเยอะ กูคุยเรื่องอะไรอยู่เนี่ยโอเคเรากลับเรื่องกันดีกว่าซึ่งผมเนี่ยก็ทำการคิดว่าโอเคผมเนี่ยน่าจะผ่านไปแบบสบายชิวๆก็ไปภาคหนึ่งครับผมภาคหนึ่งกับภาคสองผมบอกคำเดียวภาคหนึ่งก็จะง่ายกว่าก็เลยทำการลงไปนะครับนะ ซึ่งผมบอกคำเดียวว่าด่านเนี่ยมันเนี่ยก็ได้ผ่านอย่างง่ายดายเลยง่ายที่ผา <laughs> พูดอย่างนี้เลยโคตรง่ายนะครับซึ่งผมเนี่ยหันมาข้างหลังเนี่ยมันก็มีตัวเจกูก็สงสัยมันคืออะไรวะผมก็เลยทำการพิมพ์ตามแล้วกัน ฮะ ผมก็ทำการกดจุดต่อไปนะครับเพื่อที่ผมเนี่ยจะไปเล่นด่านต่อไปกันเลยดีกว่านะครับนะโอเคไปกันเลยด่านที่สองซึ่งด่านที่สองเนี่ยเป็นด่านของแม่มดนั่นเองซึ่งผมขึ้นไปเนี่ยจริงๆแม่งไม่มีแม่มดอะไรเลย ไม่มีนะแม้กระทั่งแมวก็ไม่มีเลยผมก็ทำการขึ้นไปดูว่ามีไหมไม่เห็นมีก็ อยากขึ้นไปอ่ะ ซึ่งก็ไม่มีอะไรครับผมมันก็แบบว่างเปล่าเลยผมก็เลยคิดว่าเราตัดสินใจผมว่าน่าจะลงไปดีกว่านะครับซึ่ง ด่านที่สองเนี่ยมันก็เริ่มยากนะครับเริ่มยากแล้วมันเริ่มแล้ว หลังจากที่ไม่ตายตอนนี้เริ่มตายแล้วเนี่ยเริ่มตายสองรอบสามรอบแล้วอย่างเงี้ยนะครับโอเคเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าผมเนี่ยจะผ่านตอนไหนนะครับซึ่งผมเล่น8รอบเลยกว่าจะผ่านนะครับ ก็บอกแล้วมันเริ่มยาก กูก็ยังไม่เชื่อนะผมก็เลยทำการไปต่อนะครับแล้วก็หันลูกหลานทุกรอบเผื่อมันอาจจะมีซึ่งมันมีจริงทีนี้เป็นตัว E นะครับกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่า มันคืออะไรเหมือนกันอะ ผมก็เลย ทำการ กดไปด่านต่อไปเลยดีกว่านะครับ ซึ่งด่านนี้เนี่ยเป็นด่าน snowman ครับผม ซึ่งก็อาจจะไม่รู้ว่าจะยากหรือว่าง่ายนะครับนะเดี๋ยวว่าเราไปดูกันดีกว่าว่าผมอาจจะตายกี่รอบอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมพอในรอบที่10เนี่ย ถ้าถามว่าผมผ่านไหมน่ะ ก็ ใช่ผ่าน เชื่อด่านที่3ผมตาย2รอบเองว่ะ สรุปมันจะง่ายหรือยากไปเรื่อยๆวะ ผมก็ลองดูข้างหลังครับผม ซึ่งมันเป็นตัว S ผมก็เลยทำการจดไปแล้วกัน และคราวนี้นะครับผมมันเริ่มอาการหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วด่านต่อไป ซึ่งทุกคนก็ไปดูเอาเองแล้วกันว่าด่านมันเป็นยังไงนะ
ลงไหนอ่ะ กูตกใจน่าจะมีเลเวอร์กูไว้ อยู่ไหนวะ ว้าว ว้าว อ่ะ จ้า เฉียงไปเฉียง มันต้องเฉียงก็ต้องเฉียงไงของมันวะเนี่ย เมื่อกี้กูเฉียงได้ไงวะกูเฉียงไปทางนี้เหรอ เอ้ากูไม่ตายเนี่ย เออ เฮ้ยมันยากอย่างวะเนี่ย คือกูจะเป็นคนที่ชอบขี้ลืมไอ้เหี้ย แล้วกูก็ไม่รู้นะมันไปตรงไหน เฮ้ย มามั่วๆคิดมั่วๆเดาเลย โอ้ย กูตกใจหมดนึกว่ากูจะโดดแล้วสูงอู้เนี่ย สูงมากเลยอะ โอเค ทีคืออะไร มันเป็นสีแบบนี้อยู่เลย พระเจ้าช่วยกูนึกว่าปราสาทฟาโรห์ก็ถูกไอ้เหี้ยดูการสร้างพี่แกครับผมโอ้ เครียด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 ชิบหาย โอเคต้องเดินไปฝั่งนู้นแล้วก็ต้องเอียงมาอีกฝั่งหนึ่งโอเคสมองกูต้องรีบทำครับผม รีบทัน โอเคกูลืมมันไปทางไหนวะไอ้เหี้ย เอ้าว่าเหี้ยเลยเนี่ยขอบคุณสำหรับบั๊กเวอร์ชันเก่า ไอ้สัส มันต้องเฉียงอะมันต้องเฉียง โว้เฉียงแม่งก็ตกอีกไอ้สัตว์โดนเกียนมีบล็อกไหนบ้างไหม ไม่มันน่าจะเฉียงไปทางเนี้ย แต่มึงดูบล็อกดิไอ้เหี้ยกวนตั้งตีนอ้าวเฮ้ยกูรอดได้ไงเนี่ย ขอบคุณสำหรับบั๊กครับผม ผมไม่ได้เป็นคนทำบั๊กครับผมไอเกมมันทำหักเอ้า What the fuck ทรายมาไงวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ทุบไม่ได้ด้วย โอเค สัตว์สิทธิ์เหลือเกินที่นี่ เลขเป็นตัว E ใช่ไหม เห็นเป็นตัว F เมื่อกี้
ซึ่งเราไปด่านต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งด่านนี้ก็โอ้ยชิบหาทำไมด่านท้ายๆเริ่มยากแล้ว
โอเค เบ้อ ขอโทษทุกคน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ดูเลือดแกเพิ่มนี่ไม่มี โอ้ผมไม่ได้โกเลย เออ ผมหามุมแป๊บนึง ลงตรงกลางไม่น่าจะดีเท่าไหร่ โอ้ what the what กูบักน่าจะช่วยกูมากกว่านะโอ้ย ผมไม่ได้ทำบั๊กครับผม เดี๋ยวดูนะว่ามันจะแห้งกี่วิ อุ้ยลาวาสุดยอดเหลือเกิน มึงให้กูทำอะไรเพื่อน จะนับว่ามันจะค้างกี่วิ หนึ่งเดียวก็ถือว่าดีอ่ะ โอ้โห อุ้ย ทุบได้ด้วย โอเค วัดตัวแมวมาไงเนี่ยอันนี้ โอ้ my god ลาวาใช่ไหมครับ หนูคลั่งชาติ what the fuck ของไม่หายหมดเลย ไอ้เหี้ยกูนึกว่ามึงลงนรกวะเนี่ย what the fuck โอ้โอ้ มาตกอยู่ตรงนี้ คือมึงดูโหมันตกโคตรเร็วเลยอ่ะมันมา โอ้ ตายเยอะเกินไปแล้วเฮ้ย ตายเยอะโอ้ โอ้ โอ้ไฟไหม้ไฟไหม้ เออมันบักอีก ไปตอนนี้กูข้างไม่ได้ข้างหำเลยกูข้างบ้าอยู่เนี่ย ลงไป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 เอ้ย อยู่ก็เป็นกระสะดุดคอไปสัตว์ จะเอียงยังไงก่อน เอ้ย เอ้า ไอ้เชี่ยเอ้ยกูก็ดีใจเกินไปเชี่ย เออกูจะมาทรมานตรงนี้อีก กูโคตรดีใจลงมาได้แต่กูไม่รู้วิธีลงไงมันมั่ว ลองดูกันมันน่าจะลงทางนี้ครับ โอ้โห จากทฤษฎีแล้วครับถูกต้อง
ซึ่งผมนั้นได้ใช้หาขีดสังเกตที่ตาข้างซ้ายของผมและผมก็ได้เผามาได้ยังไงเลย ไอ้ชุกูขัดเนื้อขัดตัว กูเบียวไอ้ชุกูเบียว ผมเนี่ยได้มาในดีเอ็นนะครับซึ่งผมเนี่ยก็เลยทำการลงไปเพื่อที่ผมเนี่ยจะเจอความตื่นเต้นนะครับซึ่งถามว่าเจอไหมนะครับก็หลังแรกๆง่ายครับแต่หลังๆแม่งโคตรตื่นเต้นไม่ใช่ครับมันมีรูสองอันถ้าเป็นผมนะผมเอารถแมคโครมาขุดแม่งให้กว้างแม่งดีกว่าแต่ไม่ต้องมาพยายามอะไรแบบนี้แต่จริงๆผมเลี่ยงไม่ได้ก็เสียใจด้วยละกัน
อยู่
และเนื่องจากว่าจริงๆแล้วผมอยากจะเล่นต่อมากเลยแต่ผมเนี่ยก็โดนหมาไม่ให้บังคับให้ปิดคอมซึ่งก็ไม่รู้ทำไมมัน
What the fuck? What the fuck? ไอ้เชี่ยเอ้ยโกนเกรียน พ่อมึงเล่นเถอะ ให้ปู่ย่าตายายให้ทั้งตระกูลมึงเล่นไอ้สัตว์ถ้าเล่นไม่ได้กูทุบจริงๆอะ โอ้ย โอ้ โอ้หวัดดีเพื่อน เดี๋ยวนะนี่มัน โอ้โห คือมึงกวนส้นตีนว่างั้นเหรอ หวัดดีมังกรด้วย น่ารักจังเลยวะ แต่ถ้ามันขวิดกูนี่กูจะไม่เอามันนะ แหกโค้งแหกโค้งไหมครับทุกคนตกลงไปดูดิ ดูดิต้องระวังขนาดนี้เลยเหรอ กลัวมังกรมันจะขวิดหางกูแล้วกูตกลงไปตายเนี่ย นี่ครับบันท้ายมังกรนะครับ เฮ้ยกูกลัววิ่งสตาร์ทไป ได้มาละ กว่าจะผ่านด่านแรกนะครับก็ใช้เวลาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่มั้งนะครับอีด่านสุดท้ายเยอะชิบหายเลยเยอะจริงเชี่ยเลยไม่รู้มันจะเยอะนักหนา โอเค เนี่ยมันมีอันนี้ปิดด้วยอยากรู้ว่าข้างในมันมีอะไร
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งอีก6 วันแม่งจะเปิดเทอมแล้ว